ใช่สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับคุณพีชกันอีกแล้วนะคะวู้ฮู้ นี่คือ skin ของพี่ค่ะ ซึ่งมันเหมือนแค่สีผิว อืมเฮ้ยจะมูแล้วอ่ะ ปรับแป๊บ อืม โอเค สีก็จะคล้ายๆกันหน่อยสีผิว มีผู้ชายมาจอยใช้ได้ อีอี อยู่ไหนอะ อยู่ไหน
พวกนี้เป็นเกมโหมดพี่
ฮะ
ว่า
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวใช้ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
สอง
โอเค แล้วตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะ วู้ฮู้เป็นชุดว่ายน้ำเอออุ้ย
<laughs>
ไม่เป็นไรค่ะช่างมัน อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เป็นโหมดมี monster นะฮะ โอเค โอเค ว้าว แล้วตอนนี้คุณกั๊ตอยู่ไหนเนี่ยดิฉันเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วเรียบร้อย
แหลกไหม
ลูก ก็แหลกอยู่นิดนึงนะ
จะแบ้แหละอ้าว เซอร์เลอร์
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด cancel การมันโหลดมันโหลดอยู่ อันนั้นคือไม่เข้ามันอันนั้นคือไม่จอย ป้าตีโทเห็นไหมหรือออกเกม
<laughs>
อืม หยุดเลย เอ้ยร้านอาหารอุ้ยมีค่ะ
เออ
หยุดนะบัดนาว
เฮ้ยเจอแล้วกดเต็
แล้วแต่เลยหรือจะไม่จอยก็ได้ ท่านผู้ชมแหลกมาก เอ้ย
อุ้ย
ตอนนี้ทำลายประตูไปแล้วเรียบร้อย นะเดี๋ยวขออนุญาต เอ้ยขอปรับเป็นโหมดเอาตัวรอดดีกว่าว่ะ ไม่ไหวเอาจริงๆ กายพี่หมดเอาตัวรอดนะ
เออหยุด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 เดี๋ยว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 
เอาไม่ให้หยุด
หยุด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 เออได้ได้แล้วได้แล้ว
ขออนุ ท่านผู้ชมขออนุญาตใส่เสื้อคลุมแป๊บ พี่ใส่เสื้อคลุมสี
ตอนนี้พี่
สีน้ำเงินกัน
อยู่อยู่ไหน
อยู่ตรงบ้านอืม
โอ้
ไม่ใช่ตรงนู้นอีกตรงนึง <laughs> อยู่นี่
โอ้
แหลก
ซูเปอร์สตาร์
หรือแหลกไหมแหลกไหม
ไม่แหลก
การ์ดที่ใส่เสื้อคลุมแล้วกระดูอยู่ไหนเนี่ย คุณชายโอเคถอดเสื้อคลุมได้แล้วการ์ด
เฮ้ยทำไมก็ปิดเกมหมด
พี่เปลี่ยนเป็นโหมด survival พี่ทุบของไปเยอะมาก
รอ
อ้าวกดทำไมอ่ะกลับเปลี่ยนไม่ได้
ปิดได้เอาวะ
นี่เซอร์พี่นะ อืม เจ็บอะอืม
<laughs> เปิดกันเล
โอ๊ยไม่ survival ก็ได้
ย
เฮ้ยแต่แหลกอะกัดโอ้
น่าสินะ
แหลก หรือว่าไม่แหลกแต่อ้วนเนี่ยแหลก เอออยู่ไหนเนี่ยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะเฮ้ยเดี๋ยวกันก็จะไม่ได้ถอดเสื้อคลุมเลยถอดเสื้อคลุมก่อน เฮ้ยนี่เฮ้ยเห็นตูดด้วย
เฮ้ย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 พี่เตเต
เฮ้ย แต่เสื้อคลุมพี่
เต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 
อาจจะอาจจะ
เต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 
ของพี่ไม่ได้แก้ผ้าเหมือนลือนะไปเถอะไปเถอะไปเถอะน่ารำคาญโคตรเลยอะ
เต
น่าเกลียดอะโอ้ โอ้ ยูเรียบร้อย การ์ด
อ้าว
อ้าวเป็นไรอะออกทำไมอะ
ลุด
อย่าปาไอเดอร์ฮอลนะอืม
มาไอ้ที่พูไปแล้ว
อืมสักครู่นะ โอเคคุณกัดหาจากการแหลกแล้วนะคะ
โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกโอ้แหลก
ลงมาลงมาลงมา แหลกบ้านแกสิ
อ้าว
อ้าวแล้วบินทำไมเรา
ปาวิน
อ้าวกันมืดแล้วพี่ปรับแป๊บโอเคสว่างปะ เฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นหรือห้ามทำแบบนี้สไลด์ลงมาเลยอืมอืม
อะไร
แล้วอย่างนี้เราจะรู้ไหมเนี่ยมันสนุกหรือเปล่า ลงมาโอ้ยจะได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเวลาลง
เอือก
ลงมาสิ ลงมาเลยไอ้จุ๊บ ไอ้จุ๊บตอนเราลงก็เป็นอย่างนี้นะ โอเคกันให้คะแนนเท่าไหร่จ้าเต็มสิบอันเนี้ย
สิบ สิบให้ สิบครับ
โอเคกัสต่อไปเป็นเครื่องนู้นเลยเครื่องนู้นเลยเขียวเหลืองเขียวเหลือง กัสจะเอาสีเขียวหรือสีเหลือง
ว่าจะเอาสีเหลือง
โอเคงั้นพี่เอาสีเขียวเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บก็ให้คะแนนสีเขียวสีเหลืองของตัวเองเลยนะ
เออได้
ให้คะแนนสีเหลืองสีเขียวของตัวเอง
เร็ว
โอเคก็เอาสีเหลืองก่อนงั้นพี่เอาสีเขียวก่อนก็แล้วอันโอเคลงมาแล้วเฮ้ยปาไปทำไมน่ะ ออกนอกนู้นเลยนะ เออ
อะไร
หรือปาไปเหรอ
ปากแล้วก็ไหน มันอยู่ไหน
อ้าวกัดหายไปนู่นแล้วโอ้ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องไปหาเลยไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปหาเลยกลับมาแล้วผัดดาว กลับมา
อ้าวแหละ
เออลงมา
เอาค้าง
อ่ะโอเคเราสักครู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
คุณก็
โอเคกลับมากันอีกแล้วนะคะตอนที่คุณกัดได้จอยเกมมาใหม่อื
อ้าว
ม
อืม
แล้วซึ่งตอนนี้คุณกัดอยู่ไหนวะไอ้กัดอยู่ไหนอืม
เบ ดูนี่
อีลงไปทำอะไรบนนั้นอืม โอเคลงสีของตัวเองเลยกัดได้เป็นสีเขียวสีพี่เป็นสีแล้วเดี๋ยวมาตีตกเลยเฮ้ยเดี๋ยวกัดหยุดหยุดก่อนเฮ้ยแกมาดูดิ
เออ
สกินกันเนี่ยพี่
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เอาช่างมาเถอะช่างมาเถอะ วู้ ลุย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 ว้าว ถึงยังอะ
ถึงแล้ว
อยู่ไหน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  ไอ้ขึ้นไปทำไมเรามาโถยลงมา
มันมันตอนมันตอนนั้นมันมันยังยังยังไม่ได้ได้ได้สไลด์เลยอยู่อยู่ดีๆมันก็ก็ตกมาเอง
การ์ด อ๋อเหรออ๋อเราจะเอาใหม่
เออ
โอเคอ่ะต่อเลย โอเคนะไอเนี้ยนะเต็มสิบพี่ให้สิบ สุดยอดอ่ะ เฮ้ยให้เท่าไหร่อ่ะเฮ้ยลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เรื่องเลย ให้เท่าไหร่เต็มสิบ
ห้าสิบครับ
โอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก็ลองเล่นสีเขียวดูพี่เล่นสีเหลือง
อ้าว รู้
อ่ะ
ทำไมลือบินได้ทั้งที่ลือเป็นทำไมบู
บอกว่าเปลี่ยนแล้วไง โอเคลงเลยนะ ลงเลยลงเลย
อู้
ลงเลยลงเลย
อู้
ลงเลยลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลย
อุ้ย อู้
ลง โอเคเรียบร้อยแล้ว ให้เท่าไหร่ครับเต็มสิบ ให้เท่าไหร่เต็มสิบ
ให้สิบครับ
นี่อันนี้พี่ก็เรียกว่าดีนะให้สิบการเล่นไหนอีกดีเฮ้ยกันดูอันนู้นดิอันนู้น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 
นี่เหรอ
ไม่ใช่อันนู้นอันนู้นอันนี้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 
อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้
อู
อัน้นี้ เอื้อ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 เข้าไปสิ
อ่ะ นี่ไง
โอเคมา นี่
อยู่ไหนอยู่นี่
จบ ไอ้ห่าไม่ใช่เครื่องเล่นนั้น
อู้
อีกเครื่องเล่นหนึ่ง ไม่ใช่เครื่องเล่นนี้เครื่องเล่นหนู
อะไร
เออไอ้ดีเพี้ยนว่ะ
มันโต มันโตแล้วตูก็ว่าถูกอยู่แล้วแล้วมึงบอกว่าเครื่องเล่นหนูไอ้เหี้ย
อืม
แม่โคตรกลัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะปั้นเราปกติหมดเอง
โอเคลงไปลงไปกันเลย เฮ้ยใกล้มืดแล้วพี่ปรับเช้าด้วย อาจจะโอเค
โอ้โห
เฮ้ยไหวไหมนะ เฮ้ยให้เท่าไหร่เต็มสิบให้เท่าไหร่ เหมือนกันเลยอะ
พี่ก็ขอคนแบบเล่นใหม่ก็จะแบบวุ้ม
คือเมื่อกี้ถ้าลืมมาเกมโหมดนะเรียบร้อยอะจริงๆว่าบ้าถ้าตกลงมาขนาดเนี้ย อุ้ย เป็นไรอะ
ทุบแมป
เฮ้ยอันนี้มันเครื่องเล่นอะไรอะ
ผมทุบแมปขอโทษ
อืม เฮ้ยการเราเล่นอันนี้ป่ะ ไอที่มันชอบติดขัดอะ อ้าวรู้อยู่ไหนอะการ์ดอยู่ไหน
นี่
เดี๋ยวนะ
นี่
ไหน
อยู่นี่
ไหนวะ
อยู่นี่
ดูไหน
โอ้นี่
นี่แล้วนี่ไหนล่ะ อยู่แถวไหน
มองก็มองมันสิครับ
เออ โอเค ทุบได้แล้ว เดี๋ยวมันก็ระเบิดหรอก ลองเล่นอันนี้ไหม
เจอเจอระเบิดเลยนะ
ลองเล่นอันนี้นะ ลองเล่นอันนี้บ้าเนี่ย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 งั้นพี่ลงไปก่อนเลยนะ
พออย่าพอ
พี่รับรองไม่น่าถึงสิบนะเครื่องเล่นเนี่ยอืม อืมไปเลย วู้ฮู้
เฮ้ย
โอ้ยติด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 โอ้ยติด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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยติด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 
อุ้ย
อุ้ยติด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 อุ้ยสนุกมากเลยอ่ะ
ไปเจสิ
ไอ้โคตรสนุกเลย
ว้าวสนุกเลยเป็นชี้
เอ็นเลย